เพราะบางคนเนี่ยเคยอ้างว่าเคยเจอเด็กใส่ชุดไทยโบราณวิ่งผ่านไปผ่านมาในเวลากลางวันแสกๆหรือบางทีเจอผู้หญิงใส่ชุดไทยโบราณเนี่ยเดินอยู่ในบ้านก็มีเช่นกันจนสุดท้ายก็กลายเป็นว่าคนรอบๆที่อยู่ใกล้ตึกเขียวนี้เนี่ยเริ่มมองว่าตึกแห่งนี้เป็นตึกผีสิงนั่นเองครับ สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอฟพงพิทักษ์ครับและวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันอังคาร สิบแปดนาฬิกาตรงนี้กับหลอนไทยศาสตร์ในหัวข้อของตำนานไทยนั่นเองครับผม สำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าเป็นอะไรค่อนข้างน่าสนใจมากๆเพราะหัวข้อของเราในวันนี้เนี่ยเป็นตำนานไทยเกี่ยวกับตำหนักอาถรรพ์โบราณที่อยู่ใจกลางกรุงเทพซึ่งต้องบอกเลยว่าตำหนักไทยโบราณที่มีอยู่ในใจกลางกรุงเทพเนี่ยมันก็คงมีไม่กี่ที่หรอกโดยสถานที่นั้นเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าตึกเขียวนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าโดยส่วนตัวเนี่ยถ้ายังไม่ได้หาข้อมูลนะผมเนี่ยไม่รู้จักตึกนี้เลยด้วยซ้ำและผมเชื่อเลยว่าหลายหลายคนก็รู้จักแน่นอนแต่วันนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเขาบอกว่าตึกแห่งนี้เป็นตึกที่อาถรรพ์และเฮี้ยนมากๆเลยก็ว่าได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าความเฮี้ยนความหลอนของตึกนี้จะเป็นยังไงและที่มานั้นคืออะไรยังไงบ้างนะครับเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้าครับคุณผู้ชมรบกวนนิดนึงนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมและถ้าพร้อมมาแล้วกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับตึกเขียวหรือว่าตำหนักอาถรรพ์ที่อยู่ใจกลางกรุงเทพเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าถ้าตามข้อมูลที่ผมรวบรวมมาได้นะครับต้องย้อนความกลับไปเมื่อประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ด้วยเลยครับเขาบอกว่าในช่วงเวลานั้นนะครับในหลวงรัชกาลที่ห้านะฮะได้ทำการโปรดเกล้าให้สร้างที่ประทับหรือว่าที่อยู่ให้กับพระองค์หญิงขาวหรือว่าพระองค์หญิงอภันตรีประชาซึ่งก็คือลูกสาวของในหลวงรัชกาลที่ห้านั่นเองโดยสถานที่ที่ถูกสร้างให้เป็นที่ประทับนั้นจะเรียกสั้นๆกันว่าตึกเขียวเพราะลักษณะภายนอกเนี่ยถูกสร้างออกมาให้มีความร่มเย็นและออกมาในโทนสีเขียวนั่นเองครับโดยลักษณะของตึกเขียวนะครับตรงนี้ข้อมูลเขาได้บอกไว้ว่าตึกเขียวนั้นเป็นพระตำหนักที่ก่ออิฐถือปูนขนาดใหญ่มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปแบบสถาปัตยกรรมนั้นเป็นแบบนีโอคลาสสิกมีทางเข้าสองทางทิศตะวันตกของตัวอาคารโดยมีซุ้มประตูประดับด้วยลวดลายปูนปั้นสวยงามโดดเด่นและลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของที่นี่เลยก็คือหอคอยตรงกลางพระตำหนักที่เมื่อเข้าไปเนี่ยจะเห็นห้องโถงใหญ่มโหฬารมีอัฒจันทร์ตั้งแยกเป็นกลุ่มห้องทางปีกซ้ายและปีกขวาเช่นเดียวกับทางฝั่งของชั้นสองต่างกันตรงที่ห้องโถงตรงกลางชั้นสองเนี่ยจะมีสะพานเดินเชื่อมไปยังเรือนเจ้าจอมเอี้ยมเอิบอาบเอื้อนซึ่งอยู่ติดกันพระตำหนักหลังนี้เนี่ยปัจจุบันได้มีการบูรณะและใช้เป็นที่เก็บรวบรวมผ้าไหมไทยโบราณอีกด้วยนั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็คือประวัติเบื้องต้นเกี่ยวกับตึกเขียวที่ณปัจจุบันนี้นะครับเป็นเปรียบเสมือนสถานที่ท่องเที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์ไทยนั่นเองครับผม ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าถ้าเรารับข้อมูลมาประมาณเท่านี้เนี่ยก็คงจะรู้สึกว่าโอเคมันก็คือสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์แค่นั้นเลยใช่ไหมแต่ผมจะบอกว่าก่อนที่เขาจะบูรณะตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยสถานที่แห่งนี้เคยมีความเฮี้ยนเคยมีความหลอนและความน่ากลัวมาก่อนเนื่องจากว่าก่อนที่สถานที่แห่งนี้เนี่ยจะถูกบูรณะเนี่ยเขาว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้เคยถูกทิ้งร้างมานานมากๆซึ่งข้อมูลตรงนี้ต้องย้อนความกลับไปในช่วงประมาณสี่สิบปีให้หลังหลังจากที่ก่อตั้งตึกเขียวนี้ขึ้นมาโดยเขาบอกว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่พระองค์ขาวหรือว่าพระองค์เจ้าหญิงอัปพันตรีประชาเนี่ยป่วยหนักมากเนื่องจากว่าด้วยตัวร่างกายของพระราชธิดาองค์นี้อยู่แล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่แข็งแรงมาตั้งแต่เกิดแล้วก็มีโรคประจำตัวอย่างโรควักกะหรือว่าโรคไตมาตั้งแต่แรกเกิดอีกด้วยเลยทำให้ไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้เองตามอำเภอใจและแน่นอนว่าพอไม่สามารถออกไปไหนได้ก็ต้องรักษาตัวอยู่ในบ้านตลอดเวลาและสุดท้ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ครับพระองค์ขาวเนี่ยก็ได้ป่วยหนักจากไข้หวัดใหญ่อีกจากที่สุขภาพไม่ดีอยู่แล้วจากที่สุขภาพไม่แข็งแรงอยู่แล้วพอโดนไข้หวัดใหญ่เข้าไปครับสุดท้ายท่านก็เลยต้องเสียชีวิตด้วยวัยเพียงแค่ สี่สิบห้า ปีเท่านั้นเองครับและหลังจากที่พระองค์ขาวท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยตึกนี้หรือว่าตำหนักแห่งนี้เนี่ยก็ถูกปิดไม่ได้ใช้งานมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงก่อนที่จะมีการบูรณะเลยก็ว่าได้และแน่นอนว่าพอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆไม่ได้มีการใช้งานมันก็ต้องถูกปล่อยทิ้งร้างนั่นก็เลยทำให้สถานที่แห่งนี้เนี่ยเริ่มรกร้างขึ้นทุกวันทุกวันจนสุดท้ายก็กลายเป็นว่าคนรอบๆที่อยู่ใกล้ตึกเขียวนี้เนี่ยเริ่มมองว่าตึกแห่งนี้เป็นตึกผีสิงนั่นเองครับซึ่งตรงเนี้ยหลายๆคนก็คงจะถามว่าเอ้าแล้วทำไมตึกที่มันสวยงามและไม่ได้มีประวัติอะไรที่มันแย่ถึงโดนมองว่าเป็นตึกผีล่ะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถึงมันจะไม่ได้มีประวัติที่น่ากลัวอะไรแบบ dark dark แต่มันด้านมีชาวบ้านครับเข้าไปเห็นเข้าไปพบเจออยู่หลายครั้งว่ามันมีความผิดปกติเกิดขึ้นที่สถานที่แห่งนี้อยู่บ่อยครั้งมากว่ากันว่าบางครั้งก็เคยมีคนได้ยินเสียงดนตรีไทยดังมาจากในบ้านหรือดังมาจากในตึกหรือบางทีเป็นเพลงไทยเดิมบ้างก็มีหรือหนักที่สุดเลยเนี่ยเคยมีไฟมันเปิดปิดเองและมีคนเห็นเงาคนเดินอยู่ในตึกก็มีเช่นกันครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่าตึกแห่งนี้เนี่ยถูกตัดไฟมาเป็นระยะเวลานานมากเพราะฉะนั้นการที่ไฟติดเองเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยเริ่มมองว่าตึกแห่งนี้กลายเป็นตึกผีนั่นเองและนี่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะบางคนเนี่ยเคยอ้างว่าเคยเจอเด็กใส่ชุดไทยโบราณวิ่งผ่านไปผ่านมาในเวลากลางวันแสกๆหรือบางทีเจอผู้หญิงใส่ชุดไทยโบราณเนี่ยเดินอยู่ในบ้านก็มีเช่นกันซึ่งตรงนี้เนี่ยในตอนแรกใครหลายคนก็คิดว่าอาจจะเป็นคนเล่ร่อนเนี่ยเข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านก็ได้แต่ทำไมคนเล่ร่อนต้องใส่ชุดไทยโบราณมัดจุกล่ะและในบ้านแห่งนั้นก็ไม่ได้มีเสื้อผ้าเก่าๆหลงเหลืออยู่เลยด้วยตรงนี้เนี่ยเลยทำให้คนเริ่มมองว่ามันแปลกพอสมควรเลยก็ว่าได้แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องราวทั้งหมดก็กลับตาลปัตรหมดเลยเนื่องจากว่า จู่ๆตึกเขียวแห่งนี้ได้มีโครงการให้มีการบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาซึ่งแน่นอนว่าจากปกติที่มีคนเห็นเรื่องราวประหลาดมากขึ้นอยู่แล้วเนี่ยทีนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับชาวบ้านนะมันเกิดขึ้นกับคนที่เข้าไปบูรณะแห่งนี้หรือว่าไซต์งานแห่งนี้เกือบทุกคนเลยก็ว่าได้ครับโดยเรื่องราวความหลอนแห่งนี้เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อได้มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยมีแบบคนงานเขากำลังแบบทำงานตอนเช้ากันเสร็จปุ๊บตอนกลางคืนเขาก็เข้าสู่ช่วงเวลาพักผ่อนกันใช่ไหมทีนี้เนี่ยจู่ๆในช่วงเวลาที่เขากำลังนอนกันอยู่เนี่ยพวกเขาได้ยินเสียงเหมือนเด็กกำลังเล่นกันอยู่แล้วเหมือนกำลังสาดน้ำอ่ะคือมีเสียงน้ำกระทบกับพื้นแบบดังมากๆแล้วก็นานมากๆเลยและที่สำคัญบางทีมีเสียงเด็กขำด้วยในตอนแรกเนี่ยก็ทำให้คนที่อยู่ไซต์งานเนี่ยกลัวกันไปหมดแต่พอนานเข้าเนี่ยคนก็เริ่มรู้สึกรำคาญครับบางคนเนี่ยทนไม่ไหวถึงขนาดขึ้นไปเพื่อที่จะเปิดประตูแล้วไปด่าเลยแต่พอคนในไซต์งานเปิดประตูเข้าไปถึงต้นตอของเสียงเนี่ยกลับไม่พบเจออะไรอยู่ในบริเวณนั้นเลยและที่สำคัญไม่มีร่องรอยคราบน้ำอยู่ในพื้นที่อย่างนั้นด้วยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคือปริศนาที่สร้างความขนลุกให้กับคนในไซต์งานเป็นอย่างมากและความน่ากลัวเนี่ยก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะเพราะเขาว่ากันว่าได้มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่มีลูกของคนงานเนี่ยเหมือนกับหายเข้าไปในไซต์งานตอนกลางคืนแล้วทีนี้เนี่ยก็มีการตามหากันยกใหญ่เลยจนเจอว่าเด็กคนนี้เนี่ยจู่ๆก็วิ่งออกมาจากไซต์งานแบบงงๆเลยครับทีนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็ถามว่าไปไหนมาดึกๆดื่นๆมันอันตรายนะแต่ยิ่งเข้าไปในไซต์งานเนี่ยเดี๋ยวอยู่ดีๆมีของถล่มขึ้นมาทำยังไงเด็กก็บอกไปว่าหนูไปเล่นกับเพื่อนใหม่มาแล้วหนูก็เล่นกับเพื่อนใหม่มาหลายวันแล้วด้วยทีนี้คุณพ่อคุณแม่ก็งงเฮ้ยเพื่อนใหม่อะไรจะมาเล่นด้วยกันตอนดึกๆดื่นๆก็เลยถามว่าเพื่อนใหม่ที่ไหนหน้าตาเป็นยังไงพอเด็กคนนั้นพูดออกมาปุ๊บทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยขนลุกซู่เลยครับเพราะสิ่งที่เด็กพูดมาคือเพื่อนใหม่ของเขาทำทรงผมมัดจุกใส่โจงกระเบนและที่สำคัญคือใส่ชุดไทยโบราณและกำลังยืนอยู่ข้างหลังคุณแม่ด้วยครับ โอ้โหได้ยินเท่านั้นแหละคุณแม่อุ้มลูกแล้ววิ่งหนีจากตรงนั้นทันทีเข้าไปในจุดที่คนอยู่เยอะๆแบบไม่คิดชีวิตเลยครับซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็พยายามจะถามเด็กอีกครั้งว่าเฮ้ยแบบมันมีจริงๆเหรอนู่นนี่นั่นพอถามลูกไปจี้ลูกไปลูกก็บอกว่าเนี่ยเขาก็เนี่ยวิ่งวนไปวนมาบางทีก็มาเดินอยู่หน้าไซต์งานก็มีเช่นกันซึ่งนี่ก็ยิ่งทำให้คนเนี่ยกลัวเข้าไปใหญ่เลยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่สองที่เกิดขึ้นในไซต์งานและอีกเรื่องราวหนึ่งเขาว่ากันว่าเรื่องราวนี้น่ากลัวที่สุดเลยก็ว่าได้นั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าเคยมีคนงานไซต์งานคนหนึ่งเนี่ยเขาเมาจัดๆแบบเหมือนเป็นช่วงพักแล้วเขาก็ดื่มเหล้าแล้วเขาเนี่ยก็เผลอหลับเข้าไปในจุดที่เป็นไซต์งานชั้นล่างสุดซึ่งจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่มีภาพองค์หญิงขาวหรือว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยที่เสียชีวิตไปแล้วประดับอยู่นั่นเองซึ่งในตอนแรกเนี่ยก็คือลักษณะก็คือเหมือนคนเมาหลับไปไม่ได้มีอะไรเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปจนเช้าก็พบว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยที่นอนอยู่แบบ นอนไม่มีสติเลยนะคนก็พยายามเข้าไปปลุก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 ยังไงก็ไม่ตื่นเขาแบบนอนลักษณะคว่ำหน้าอยู่แล้วพอพลิกเงยหน้าขึ้นมาก็พบว่าชายคนนี้นอนตกใจอ้าปากค้างเสียชีวิตน้ำลายฟูมปากไปแล้วครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นข่าวค่อนข้างดังพอสมควรเลยนะและที่สำคัญคือหลังจากที่มีผลชันสูตรศพออกมาก็พบว่าลักษณะการตายตรงนี้เนี่ยคือการตาค้างอ้าปากเหวอน้ำลายฟูมปากเหมือนกับเจออะไรบางสิ่งบางอย่างเข้าจนทำให้เขาเนี่ยช็อกตายไปนั่นเองเพราะจากการตรวจสอบร่างกายต่างๆแล้วเนี่ยไม่มีการพบการทำร้ายร่างกายไม่มีบาดแผลอะไรเลยเขาเลยสันนิษฐานกันว่านี่น่าจะเมาจัดจนทำให้เกิดอาการช็อกตายนั่นเองครับแต่นี่ก็ไม่ได้ทำให้ชาวบ้านหรือว่าคนแถวนั้นเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นเหตุผลแบบนี้เลยเพราะเขาบอกว่าคนคนนี้เนี่ยหรือว่าคนงานคนนี้เนี่ยน่าจะทำอะไรที่มันลุ่มล่ามต่อหน้าต่อตาภาพของเจ้าของบ้านเลยทำให้คนคนนั้นเนี่ยอาจจะเห็นกับอะไรบางสิ่งบางอย่างต่อหน้าเขาและเขาเนี่ยก็โดนลงโทษในที่สุดนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือความสยองขวัญทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตึกเขียวแห่งนี้หรือว่าตำหนักโบราณที่อยู่ในใจกลางกรุงเทพนั่นเองครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้รวบรวมมานะเกี่ยวกับความน่ากลัวและความหลอนแต่ต้องบอกก่อนว่าณปัจจุบันนี้นะครับไม่ได้มีความน่ากลัวอย่างที่ว่าแล้วนะเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยมีการบูรณะแบบเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วจนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเปรียบเชิงประวัติศาสตร์อยู่ที่มีการรวบรวมผ้าไหมไทยอยู่เยอะแยะมากมายเลยซึ่งต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนี้ไม่มีใครเจออะไรแบบน่ากลัวน่ากลัวแล้วนะก็คือใครสามารถไปเที่ยวได้ปกติเลยก็ว่าได้นั่นแหละครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของนักสืบ เอฟ ในสัปดาห์นี้นั่นเองเอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองไปเยี่ยมชมนะครับตึกเขียวแห่งนี้ก็สามารถไปท่องเที่ยวได้นะส่วนประวัติเนี่ยก็คือผมต้องขอบอกก่อนว่านี่คือเป็นประวัติเก่าเป็นประวัติการพบเจอที่เขาแบบเคยเจอจริงๆแล้วก็สถานที่อย่างนี้เนี่ยก็คือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งด้วยเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจเลยครับที่จะเจออะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยกันนะครับเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใดหรือคำพูดคำจาใดไม่สุภาพผมไม่พงพิทักษ์ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับและเจอกันคลิปหน้าสำหรับนักสืบจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามแล้วกันนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย